ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีครับผมสายชนเหล่าภักดีครับ นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนครต้องกราบขอบพระคุณไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ รวมไปถึงคณะกรรมการของ พิจารณาข้าราชการพลเรือนดีเด่นของจังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกท่านที่ให้โอกาสผมได้มายืนณจุดนี้นะครับได้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นของปี หกสาม ที่จริงแล้วนะครับ การเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นสำหรับผมเองมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ข้าราชการท่านอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับผมคิดว่ายังมีอีกหลายท่านที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แต่ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาแสดงผลงานในครั้งนี้เช่นเช่นเดียวกับผมนะครับก็คงจะเชิญชวนเลยนะครับก่อนที่จะ เล่าประวัติในการทำงานก็คืออยากให้ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ข้าราชการท่านอื่นนะครับที่ยังไม่ได้มีโอกาส ก็ปีต่อไปก็ส่งผลงานเข้ามา ประกวดการคัดเลือก เราก็จะได้มีโอกาสได้นำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการ ต่อไปนะครับสำหรับผมนะครับสายชนเหล่าภักดี นะครับ ในการทำงานของข้าพเจ้าตลอดระยะเวลารับราชการ บรรจุเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตลอดระยะเวลาเกือบ สิบห้า ปีที่ผ่านมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จังหวัดสกลนคร นะครับมีความภาคภูมิใจ นะครับในการเป็นข้าราชการพลเรือน นะครับภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าก่อนที่เราจะมาทำงานณจุดนี้เราตั้งใจอยู่แล้วนะครับว่าที่จะมาทำงานเพื่อเป็นข้าราชการรับใช้พี่น้องประชาชน แล้วก็ทำงานเพื่องานบริการประชาชนนะครับ หลักการทำงานของข้าพเจ้านะครับใช้หลักการทำงานอยู่ทั้งหมด สี่ด้านก็คือ หนึ่ง การครองตน สอง การครองคน สาม การครองงาน สี่ การดำเนินการตามมาตรฐานจริยธรรมของข้าราชการพลเรือน นะครับสำหรับการครองตนนั้นนะครับ ข้าพเจ้ายึดหลักในหลักของศาสนา หลักปฏิบัติ ตามระเบียบกฎหมายต่างๆรวมไปถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า สิ่งหนึ่งที่เรายึดหลักการทำงานมาตลอดก็คือหลัก ศีลห้า นะครับ หลักศีลห้าเป็นหลักขั้นพื้นฐานของข้าราชการ รวมไปถึงหลักพรหมวิหารสี่นะครับ เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา นะครับ เป็นส่วนที่ทำให้เราสามารถ ทำงานอยู่ได้ด้วยความปกติ สุขไม่ประมาทนะครับ รวมไปถึงการปฏิบัติตามระเบียบวินัยของข้าราชการที่ดีนะครับ คำนึงถึงความ เจริญก้าวหน้าของงานราชการเป็นหลัก ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายมติของคณะรัฐบาลของจังหวัดต่างๆ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ เพื่อประโยชน์ของทางราชการ นะครับ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้นะครับ มีสคสนะครับ ใบหนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานให้กับคนไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ พระองค์ท่านพระราชทานสคสฉบับนี้ เขียนไว้ว่า ถึงจะมองไม่เห็นฝั่ง เราก็ต้องพยายามว่าย อยู่ท่ามกลางมหาสมุทร โภคะทั้งหลายมิได้สำเร็จด้วยเพียงคิดเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ผมใช้ยึดเหนี่ยว ในการดำเนินการเป็นข้าราชการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ความเพียรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนตำแหน่งใด ผมก็คิดว่าล้วนมีส่วนสำคัญในงานราชการของชาติบ้านเมืองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการที่เราทำงานนะครับ เราก็ต้องทำงานด้วยความเสียสละซื่อสัตย์สุจริต พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา นั่นคือหลักการ ครองตนของข้าราชการพลเรือนด้านด้านแรก ส่วนด้านที่สองก็คือครองคนนะครับ การครองคนนะครับก็คือ การประสานสัมพันธ์สร้างความเข้าใจอันดีระหว่าง บุคคลในหน่วยงาน รวมไปถึงประชาชนที่เข้ามาติดต่อประสานงาน ต้องปฏิบัติด้วยความเสมอภาคเป็นธรรม ยุติธรรม แล้วก็เราก็ควรมีการสร้างความสามัคคีในองค์กร ทั้งใน องค์กรแล้วก็ในชุมชนเพื่อให้เกิดการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง นะครับ เป็นการบริหารจัดการ ทีมงานนะครับ เพื่อการครองคนให้สามารถทำงานร่วมกับเราอย่าง ได้เป็นปกติสุขนะครับ ส่วน การปฏิบัติตามหลักข้อที่สามก็คือการครองงานนะครับ ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ทั้งในองค์กรนอกองค์กร ด้วยความเสมอภาค ด้วยความสม่ำเสมอ ด้วยความ เป็นปกติ แล้วก็เต็มใจนะครับ มีความขยันหมั่นเพียรอยู่ตลอดเวลา มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จน ปรากฏผลงานเป็นที่ ประจักษ์ต่อ สาธารณะ โดยเฉพาะในงานของทางราชการนะครับเพราะฉะนั้นการนำงานต่างๆไปสู่ประชาชนต้องบริการด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริตเต็มกำลังความสามารถมีความขยันหมั่นเพียรข้าราชการนะครับต้องปฏิบัติ หน้าที่ตามระเบียบวินัยบางครั้งนะครับต้องเสียสละเสาร์อาทิตย์ แล้วก็งานภารกิจส่วนตัวบางอย่างก็ต้องเสียสละเพื่องานราชการก่อนนะครับทั้งงานราชการงาน ครอบครัวก็เช่นเดียวกันต้องดูแลเกื้อกูลกันให้เป็นปกติ หลักการทำงานข้อที่สี่ก็คือหลักจริยธรรมนะครับหลักจริยธรรมของข้าราชการนี่นะครับ มีอยู่ทั้งหมดหลายข้อด้วยกันนะครับผมน้อมนำหลักข้อหนึ่งมา มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็การปฏิบัติงานอยู่ตลอดเวลาก็คือเล็งเห็นประโยชน์ ที่จะเกิดขึ้น ต่อประชาชนเป็นหลักคือประโยชน์ส่วนรวม คำถามที่ผมปฏิบัติงาน แล้วสำเร็จเสร็จสิ้นลงไปผมจะมักถามตัวเองเสมอว่า ทำไปแล้วประชาชนได้อะไร นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับ ตัวข้าราชการหลายๆคนที่ทำงานอยู่นะครับบางคนทำงานครับทำงานจริงครับแต่เมื่อทำงานแล้ว เราต้องตั้งคำถามว่าเสร็จแล้วประชาชนได้ประโยชน์โพดผลจากงานสิ่งนั้นอย่างไรบ้าง ถ้าเขาได้ประโยชน์เกิดขึ้นประชาชนได้ประโยชน์เราก็จะทำงานอย่างมีความสุข งานราชการก็จะราบรื่นไปด้วยดีเพราะสุดท้ายผู้ที่รับการบริการจากเราก็คือประชาชน นั่นคือหลักการทำงานของข้าพเจ้า ในส่วนที่ทำให้ข้าพเจ้า มีความสุขกับการทำงานผลักดันตัวเองในการทำงานจนได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้นะครับฝากทิ้งท้ายนะครับ ก็คือ การเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยนะครับเป็นได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นต้อง ตามสถานที่ตามเวลา เป็นได้ ทุกช่วงเวลานะครับขอให้เรามีใจที่อยากทำงานเพื่อประชาชนนะครับ การทำงานต้องแสวงหาโอกาสให้ตนเองอยู่เสมอ นะครับมีสองอย่างก็คือโอกาสกับอากาศ ถ้าเราทำงานแล้วได้ โอกาสเข้ามามันก็จะมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองแต่ทำงานแล้วได้กลายเป็นเพียงอากาศก็คือไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์นะครับก็กลายเป็นเพียงอากาศนะครับ คติฝากไว้สุดท้ายก็คือตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนครับเป็นข้าราชการที่ดีต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นสายชนเหล่าภักดีต้องกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ถึงแม้ว่า จะ ได้ ก็ยอมที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถตลอดไปครับสวัสดีครับ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ